ตอบคำถามนะคะเลข 14 15 17 19 ใครเก่งกว่ากันนะคะคำตอบของดิฉันนะคะจะเป็นการเปรียบเทียบนิสัยตัวเลขนะคะที่เทียบเคียงกับนิสัยคนซึ่งอันนี้ดิฉันไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดว่าดิฉันบอกว่าเลขไหนเป็นเลขที่เก่งที่สุดแล้วคุณมีเลขนั้นมันเท่ากับว่าคุณเก่งกว่าคนที่มีเลขอื่นๆอันนี้ไม่ใช่นะคะเลขเนี่ยมันเหมือนกับอาวุธหรือว่าเหมือนกับพาหนะอาวุธหรือพาหนะที่ดีที่สุดมันคืออาวุธและพาหนะที่เหมาะกับตัวเองทีนี้มาพูดในเรื่องของตัวเลขนะคะในตัวเลขทั้ง4ตัวเลขนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น14 15 17 19เนี่ยจะมีเลข1เหมือนกันจะเป็นลักษณะที่มีความเป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนที่เก่งเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีความต่างอยู่บ้างนะคะดิฉันขอแยกเป็น2กลุ่มเลข14กับเลข17เนี่ยจะเป็นเลขที่จะมีลักษณะแบบผู้นำแฝงจะไม่ค่อยโชว์ศักยภาพแบบเต็มตัวมักจะเป็นคนที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังความสำเร็จใหญ่ๆนะคะแล้วก็เป็นเลขที่เก่งด้วยความสามารถของตนเองล้วนๆส่วน15กับ19เป็นเลขที่มีความเก่งด้วยตนเองด้วยแล้วก็บวกกับเป็นคนที่มีตัวช่วยด้วยและเขาก็จะมีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติมาเทียบความเก่งที่โดดเด่นของแต่ละเลขนะคะเอาเลข19ก่อนนะคะ1991เนี่ยก็จะเป็นเลขที่เป็นคนเก่งในรูปแบบของคนนำเทรนมีความทันสมัยมองการไกลเป็นคนที่เป็นผู้นำแบบเก่งในเรื่องวิสัยทัศน์ความเก่งของคนเลขเนี้ยค่อนข้างจะเป็นความเก่งแบบโลกอนาคตประมาณ3ปี5ปีอะไรแบบเนี้ยเลขนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเลขอื่นๆเขาจะไม่ใช่เลขที่ทำงานหนักก็จริงแต่ว่าจะเป็นเลขที่มีจังหวะฟลุกค่อนข้างเยอะกว่าเลขอื่นเขาจะเป็นคนที่มีแนวโน้มในการที่เดาทิศทางเดาสถานการณ์มองเห็นอะไรล้ำหน้ากว่าเลขอื่นๆทั้ง4เลขนี้นะคะส่วน17นะคะก็จะเป็นประเภทที่แบบลงงานลุยงานเองทุกตารางนะคะชอบมองหาปัญหามองหาข้อผิดพลาดมีประสบการณ์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหามาเยอะและส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเลข1771เนี่ยเป็นคนที่ดูเก่งนะคะมันมาจากการที่เขาเป็นคนที่ทำงานแบบเต็มรูปแบบจริงๆอย่างสมมุติว่าออฟฟิศเนี่ยเวลาทำงานประมาณ8ชั่วโมงคนทั่วๆไปทำงานจริงๆอาจจะแค่6ชั่วโมงเดี๋ยวก็มีแวะเข้าห้องน้ำบ้างเดี๋ยวก็มีเมาส์กับคนนั้นเดี๋ยวก็ชงกาแฟเดี๋ยวก็แอบกินขนมเดี๋ยวก็เดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบ17เนี่ยก็คือทำงาน8ชั่วโมงบางทีทำจนลืมกินน้ำก็มีเผลอๆเนี่ยกลับไปบ้านก็เอางานไปทำต่อเขาก็เลยดูเป็นคนที่เหมือนมีชั่วโมงบินในการทำงานสูงเหมือนเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะจริงแล้วเขาเป็นคนใส่สุดในเรื่องของพลังงานในเรื่องของการทำงานเป็นคนที่เครียดง่ายนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างตึงทีนี้บางครั้งเนี่ยถ้าเราบริหารจัดการความเครียดของตัวเองไม่เป็นเนี่ยบางทีมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่แม้แต่เรื่องง่ายๆก็ทำให้เป็นเรื่องยาก14เนี่ยจะมีความคล้าย17ตรงที่ว่าเป็นคนที่เรียนรู้หาประสบการณ์ด้วยตนเองแต่ว่ามันจะมีจุดต่างตรงที่14เนี่ยเป็นคนที่ผ่อนคลายตัวเองเป็นแต่เขาก็เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงพอๆกับ17แต่ประสบการณ์ของ14เนี่ยจะต่าง จาก 17 ตรงที่ 14 เนี่ยเขาหาประสบการณ์ด้วยการเรียนรู้ด้วยตนเองด้วย บวกกับประสบการณ์จากการเฝ้ามองคนอื่น แล้วเอาข้อดีของคนอื่นมาปรับใช้เป็นของตัวเอง แต่มันก็มีอยู่ข้อหนึ่งนะคะ ที่ว่า 14 เนี่ยมักจะเป็นอะไรที่คนอื่นมองแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนกลางๆ ดูเหมือนเป็นคนเก่ง แต่ว่าดูไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น เหตุผลมันมีเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็คือว่าเขาเป็นคนที่ไม่ว่างานจะยากแค่ไหน เขาก็จะวางตัวแบบง่ายๆ สบายๆ มันเลยทำให้เหมือนดูงานที่เขาทำมันไม่ยาก ในขณะที่ 17 เนี่ยไม่ว่างานยากหรือง่ายเนี่ยเขาจะมีลักษณะของคนที่แบบเครียดจริงจัง แต่ว่าพอเวลาไปมอง 14 ทำงานก็จะมองว่าเหมือน 14 ไม่ค่อยจริงจัง มันเป็นเพราะว่าท่าทางเขาเป็นคนที่รับมือด้วยความชิลๆ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวนะคะว่างานมันยากหรือมันง่าย แต่เป็นเพราะว่าบุคลิกเขามันชิลๆสบายๆ รับมือได้ง่ายยืดหยุ่น ก็เลยอาจจะไม่ได้มีบุคลิกแบบโชว์ออกมาว่าฉันมี power อะไรขนาดนั้น ส่วน 15 นะคะ 15 เนี่ยเขาก็เป็นคนที่เก่งทั้งด้วยความตั้งใจของตนเอง แล้วก็เป็นคนที่มีตัวช่วยนะคะ เลขนี้เนี่ยจะเป็นเลขที่ก้าวหน้าได้เร็วมากนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่า จากคนที่เขาเนี่ยเดินทางมาก่อนเขาจะเป็นคนที่ชอบถาม และด้วยบุคลิกของคนเลขนี้จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ต่อคนที่มีความรู้มากกว่า เขาจะรู้วิธีการเข้าหามีความเป็นมิตรแล้วเลขเนี้ยเขาเป็นคนที่มีอีโก้น้อยที่สุดในบรรดาทั้ง4เลข และคนเลขนี้ค่ะเวลาทำงานเนี่ยเขามักจะชอบถามหาผู้รู้ถามหาคนที่เขาผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงมักได้ชุดความรู้ที่มันเป็นเหมือนหัวกะทิของคนที่เขาผ่านมาแล้วนะคะ ตรงนี้มันเลยทำให้ 15 เนี่ยมีโอกาสก้าวหน้าได้เร็ว แต่ว่าเลขเนี้ยก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่ไปเจอสถานการณ์พลิกแพลงเนี่ยคนเลขนี้อาจจะพลิ้วไหวสู้คนเลขอื่นไม่ได้ เหตุผลเป็นเพราะว่าคนที่มีความรู้ผ่านประสบการณ์ตัวเอง กับคนที่มีความรู้ผ่านบุคคลอื่นเนี่ยเวลาเจอสถานการณ์คับขันมันจะพลิกแพลงได้ต่างกัน คือคนที่มีประสบการณ์ตรงอะค่ะ องค์ความรู้เขาจะแน่นแล้วมันมีมิติ เวลาที่เราเจออะไรที่มันพลิกแพลงเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ แต่ถ้าคนที่เหมือนได้รับความรู้จากคนอื่น มันเป็นความรู้แบบเหมือนหลวมๆอะมันจะเหมาะกับงานที่มันเป็นแพทเทิร์นเดิมๆ แต่ถ้าเกิดเป็นอะไรที่พลิกแพลงเนี่ยอาจจะแก้ปัญหาได้ยาก แต่ 15 เขาจะเป็นแนวแบบเหมาะกับงานที่เป็นเงื่อนไขเดิมๆ สมัยก่อนทำไว้ยังไงก็ยังคงสภาพแบบนั้นปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ 15 เนี่ยเขาก็เลยมักจะไปถูกชงให้แบบทำงานในลักษณะของราชการ ก็สรุปนะคะว่าใครเก่งสุดนะคะ ถ้าประเมินเปรียบเทียบจริงๆอ่ะก็ต้องยกให้ 17 นะคะ เพราะว่า 17 เนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันสุดนะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่น มีความอดทน ทำงานได้เยอะพลังเยอะ ในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะดูเครียดๆหน่อย แต่ว่าเลขเนี้ยในระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดว่าบริหารความเครียดเป็นนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความสัมพันธ์ เลขนี้สามารถเป็นเลข 89 ที่ดีในอนาคตได้